TIGER ครับเสือตัวนี้ดุจริงๆนะ สรุปว่าจากที่ ceiling วันนั้น วันต่อไปไม่ ceiling และอีกวันหนึ่งก็ปิดแดง แผนจึงเป็น ถ้าวันจันทร์เปิดมา ยังหลุด3บาท10คุณลงมารอรับแถวนี้ได้เลย ใต้3บาท คือแนวรับ2บาท68สตางค์ และแนวรับ2บาท46สตางค์ แล้วดูว่าเขาจะยืนไหมตรง2บาท92นะครับ ดูอย่างนี้ก่อนนะอันนี้แผนรับ TIGER นะ หุ้นมันซิ่งนะไม่ ceiling ก็พอนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าโอ้โหทั้งวันเนี่ย ไม่เห็น3บาท10เลยแถมลงมาแย่ใต้3บาท10นะโอกาสหลุด2บาท92มีครับ ให้รับแถวแถว2725ดีกว่า ให้ลงมารับแถวแถวนั้นดีกว่าครับ แผน2กรณี ไม่หลุด3บาท10แล้วยันไปยืนปิดเขียวอยู่เหนือ3บาท26สตางค์ คุณจะต้องเก็บ TIGER ให้ได้ก่อน3บาท50จะเบรก คุณต้องเก็บกรอบนี้ให้ได้ระหว่าง3บาท10กับ3บาท50คุณต้องเก็บให้ได้ คุณต้องเก็บให้ได้เพราะอะไรเพราะอะไร ย้ำแผนก่อนเดี๋ยวค่อยไปแผนใหญ่ แผนที่1ใครจะเก็บ TIGER มีของไม่มีของจะสะสมเพิ่มไม้2ก็แล้วแต่ ถ้าเขาย่อหลุด3บาท10ในวันจันทร์หรืออาทิตย์หน้า แล้วไม่เห็น3บาท26มันจะย่อแล้วจะย่อหลุด2บาท92มีโอกาสแบบ2บาท90 2บาท70 2บาท80ต้องดูตรงนั้นว่าเขาปิดเขียวเมื่อไหร่ ก็จะเป็นแรงซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกลับไป แต่คงจะย่อมา2บาท50ถ้าจะยากครับ นะครับขนาด ceiling ยังทำได้เลยถูกไหม แผน2กรณีไม่ยอมหลุด3บาท10แล้วดันไปปิดเขียวเกิน3บาท26ในครึ่งวัน คุณต้องรีบสะสมเข้า ในก่อนที่เขาจะเบรก3บาท50นะครับเพราะอะไรเพราะอะไร เพราะว่า TIGER ครับเป็นอีกตัวหนึ่งที่เหมือนคอตโต้คือ เขาผ่าน 50% มาแล้ว จาก2บาท83สตางค์โอกาสที่เขาจะไป3บาท8กับ4บาท56เป็นไปได้ เป็นไปได้แต่โคตรเหวี่ยงบอกให้ หุ้นที่ผ่านครึ่งทางมาแล้วให้จำไว้เลยครับว่า มันจะเป็นเทรนขาขึ้นแรงๆแล้วมันจะมีคนดอยอยากทิ้งหุ้นกับคนเล่นหุ้นเก็งกำไรเข้ามาสวนกันอยู่ในนี้ มันจึงออกเป็นแสดงของแท่งเทียน จะแดงหรือเขียวในปิดในวันแล้วจะสูงสูงแท่งจะสูงสูง คือมันแบบเล่นกันแรงอะเล่นกันแรงนะครับคนที่ชอบเบี่ยงเข้ามาเล่นตัวนี้ นะครับประมาณนี้นะครับแต่แผน TIGER เนี่ยบอกก่อนเลยว่า คือเขาเป็นอสังหา ที่กำไรโตด้วยนะหายากนะครับหายากนะครับ ผมก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเขาผ่าน ยืน 3 บาทนิ่ง ๆ ได้เนี่ย แล้วไม่หลุด 2 บาท 8 เนี่ยโห โอกาสจะขึ้นครั้งนี้สะสมของเสร็จเนี่ย4บาท 5 ไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเขานะครับ TIGER นะครับ แผน TIGER ประมาณนี้นะครับ คนเทรดที่แบบว่า คนที่ควบคุมจิตใจไม่ค่อยได้ทำงานประจำโหงานยุ่งชิบหายอะไรเงี้ยอย่ามายุ่งกับ TIGER อย่ามายุ่งกับคอตโต้ มันทำให้คุณเนี่ยเครียด คืองานแม่งก็เครียดอยู่แล้ว อย่าเอาเรื่องหุ้นไปเครียดอีก ไปเทรดแบบ Aura CAZ ETE ดีกว่า INJIS ดีกว่า อันนั้นเขาสายช้าขึ้นเรื่อยๆ ย่อบ้าง ไม่ย่อรุนแรงอะไรเงี้ย แบบตัวนี้โอ้โห ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งเขาทะลึ่งฟอเล่นล่ะ แล้วดีดกลับไปล่ะ โอ้คุณไม่ จิตใจไม่ควบคุมไม่อยู่เลยเครียดตาย นะครับ ลงทุนต้องรู้ด้วยเนาะว่า หุ้นตัวนั้นมันนิสัยยังไงนะครับ จบแผน TIGER ครับ ขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องเลยครับ ขอบคุณครับ